สวัสดีจ้าชาวลัคนาราศีมังกรในเดือนมิถุนายน คลิปนี้เรามาดูดวงรายเดือนกันต่อเนาะ แต่ว่าก่อนอ่านดวงต้องขอบคุณทุกๆคนขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ ได้อ่านทุกคอมเมนต์เลยชื่นใจเป็นกำลังใจสำหรับคนทำคลิปมากๆขอบคุณจริงๆ ส่วนเรื่องการอ่านดวงเป็นการอ่านในภาพรวมนะ ดีจริงหรือไม่ขึ้นอยู่กับพื้นดวงเดิมของแต่ละคนด้วยนะ เราขอย้ำว่าขึ้นอยู่กับพื้นดวงเดิมของคุณด้วยสำหรับผู้ที่เกิดราศีมังกร คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า มกราคมจนถึง สิบสอง กุมภาพันธ์ แต่ว่าตามหลักโหราศาสตร์ไทย ถ้าคุณทราบเวลาเกิดแล้ววางลัคน์อยู่ที่มังกร อันนี้จะดูได้ตรงกว่านะ ในเดือนนี้ดาวเสาร์ดาวประจำตัวของคุณก็ยังจรเป็นเกษตรกุมลัคน์อยู่ ส่งผลให้ชาวมังกรก็ยังเป็นคนที่แข็งแรงในเรื่องของจิตใจนะ แต่ว่าในเรื่องของสุขภาพกายอาจจะต้องดูแลกันสักนิดนึงนะ แต่ว่าวันที่ เจ็ด มิถุนาไปจนถึงประมาณ สิบ ตุลาดาวเสาร์ดาวประจำตัวของคุณจะพักองศานะ เรียกว่าดาวเดินถอยหลังแล้วหลายเดือนทีเดียว อาจจะส่งผลให้ในด้านดีคุณอาจจะคลายความเครียดความวิตกกังวลลงได้บ้าง แต่พอดาวเดินถอยหลังมันก็ทำให้เกิดความล่าช้าความลังเล ทำให้การตัดสินใจของคุณอาจจะไม่เฉียบคมเหมือนก่อนนะ มันมีความลังเลความไม่แน่ใจเกิดขึ้น ก็ค่อยๆคิดค่อยๆทำนะ ในเรื่องของการงาน ดาวศุกร์ดาวการงานของคุณเป็นประอยู่ในภพพันธุในช่วงครึ่งเดือนแรกเรื่องงานของคุณอาจจะอ่อนตัวลงไปบ้าง แล้วมันมีดาวพุธดาวอริเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย ก็ทำให้การงานของคุณอาจจะมีปัญหาเข้ามาให้คุณต้องแก้ไข มีความผิดพลาดเกิดขึ้นกับการงานของคุณ ถ้าคุณมีการปรับเปลี่ยนวิธีการทำงานหรือรูปแบบการทำงาน อันนี้จะทำให้เรื่องงานของคุณดีขึ้นนะ ผู้ใหญ่เจ้านายยังให้ความสนับสนุนช่วยเหลือ เพราะตอนนี้พฤหัสเจ้าเรือนสหัชชะของคุณจรเป็นเกษตรอยู่เห็นไหมเปลี่ยนงานแล้วดีขึ้น สิ่งที่คุณต้องระวังสักนิดนึงคือเรื่องของอารมณ์แล้วก็เรื่องของคำพูด เพราะว่าพุธกับราหูมาเจอกัน และราหูกับศุกร์เขาเป็นดาวที่เกี่ยวข้องกันในเรื่องของความรักในเรื่องของความเชื่องเรื่องชู้สาวนะ เพราะฉะนั้นระวังเรื่องชู้สาวในที่ทำงานด้วยที่อาจจะทำให้คุณเสื่อมเสีย หรือว่ามีผลกระทบกับเรื่องการงานของคุณ แต่ว่าถ้าคุณระแวดระวังไม่ให้เรื่องเหล่านี้มันเกิดขึ้นได้ ปัญหาความวุ่นวายความจุกจิกทั้งหลาย มันก็จะไม่เกิดขึ้นกับคุณ แล้วก็ถ้าจะลงทุนอะไรหรือจะขยายกิจการงานอะไรนะ การเจรจาการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ ในช่วงนี้อาจจะมีการติดขัดอยู่บ้าง รอให้ผ่านเดือนนี้ไปก่อนจะดีกว่า พอวันที่สิบห้าดาวอาทิตย์ดาวมรณะเนี่ยจะจรเข้าในภพอริและดาวเป็นราชาโชคมรณะอริเนี่ยมันเสียบวกเสียมันอาจจะดีแต่ว่าคุณต้องผจญเขาเรียกว่าอะไรผจญความลำบากผจญปัญหาผจญอุปสรรคก่อนแหละและมรณะเข้าอริเนี่ยอย่างที่บอกว่าเดือนนี้มังกรต้องดูแลในเรื่องของสุขภาพมากๆเพราะว่าถ้าคุณป่วยคุณจะป่วยนานนะเพราะว่าดาว มรณะอาริแล้วเดี๋ยวพอช่วงปลายเดือนเนี่ยดาวพุธดาวเจ้าเรือนอาริของคุณจรเป็นเกษตรเนี่ยคุณป่วยแล้วป่วยนานแล้วพุธเนี่ยในเรื่องของปอดหลอดลมอยู่แล้วอาทิตย์ในเรื่องของสายตาความดันโลหิตไมเกรนอะไรพวกนี้โรคหัวใจเพราะฉะนั้นถ้าเป็นอะไรนิดๆหน่อยๆเนี่ย ถ้าหาหมอได้ก็หาหมออย่าปล่อยปละละเลยนะแล้วก็ออกข้างนอกแมสอย่าเพิ่งถอดแม้จะมีข่าวว่ากลางมิถุนาเขาจะให้ถอดแมสได้แล้วแต่ว่าสำหรับชาวมังกรเตือนเลยคุณอย่าเพิ่งถอดแมสนะดูแลตัวเองก่อน แล้วก็นอกจากเรื่องของสุขภาพแล้วเรื่องของงานด้วย ความประมาทความไม่รอบคอบการมีศัตรูคู่แข่งนะไม่ว่าจะเป็นในที่ทำงานหรือเพื่อนฝูงอะไรก็แล้วแต่อาจจะทำให้คุณมีปัญหาในเรื่องของการงานตามมาได้นะมีโอกาสตกงานได้เหมือนกันราชาโชคนี่แหละนะเพราะฉะนั้นอย่าประมาทดีที่สุดเลยทำอะไรด้วยความรอบคอบใช้เหตุผลใช้สตินะส่วนคุณที่จะเริ่มต้นการงานใหม่ๆหรือคุณที่ต้องไปบุกเบิกไปสร้างหนทางใหม่ๆไปเป็นคนเริ่มต้นอันนี้ทำได้นะหรือว่าอยากจะมีธุรกิจการงานเป็นของตนเองทำได้เพราะดาวอริที่เป็นเกษตรเนี่ยมันเป็นช่วงเวลาที่คุณต้องเจอเรื่องยากๆต้องทำอะไรที่มันท้าทายความสามารถและคุณมีความมุมานะที่จะไปให้ถึงเป้าหมายเพราะฉะนั้นถ้าต้องไปเริ่มต้นอะไรใหม่ๆเริ่มกิจการใหม่ๆอันนี้ทำได้ ในเรื่องของ อ่าแล้วพอช่วงกลางเดือนไปแล้วนะคุณจะมีโชคเรื่องงานเพราะว่าดาวศุกร์เจ้าเรือนปุตตะคุณจรเข้าเป็นเกษตรอยู่ในภพปุตตะเนี่ยมีโชคในเรื่องของการงานอาจได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆหรือว่าได้รับมอบหมายงานในตำแหน่งใหม่ซึ่งคุณอาจจะไม่ได้คาดฝันมาก่อนนะเรียกว่าได้แบบเซอร์ไพรส์อันนี้เป็น จุดดีเป็นด้านดีของชาวมังกรในเรื่องของการงานพอมาดูในเรื่องของการเงินราหูดาวการเงินจรอยู่ในภพพันธุอยู่ในเรือนอังคารเนี่ยเป็นดาวคู่ธาตุลมเพราะฉะนั้น คุณจะมีโชคดีมีโอกาสดีๆในเรื่องของการเงินเข้ามานะเรียกว่าการเงินของมังกรอยู่ในเกณฑ์ที่ดีแล้วล่ะจะดีขึ้นตามลำดับจนพัฒนาไปสู่ความมั่นคงได้เพราะว่าพันธุเนี่ยมันเป็นรากฐานของชีวิตมันแปลว่าความมั่นคงได้เพราะฉะนั้นการเงินของมังกรต้องบอกว่าจะดีขึ้นไปเรื่อยๆคุณมีโอกาสที่จะได้เงินหรือเสียเงินเพราะอสังหาเพราะบ้านเพราะรถนะได้เงินก็เช่นคุณอาจจะขายบ้านขายรถจำนำจำนองเสียเงินก็ซื้อบ้านซื้อรถซ่อมบ้านซ่อมรถแล้วก็ต้องสนับสนุนคนในครอบครัวบุตรหลานบริวาร แต่พอปลายเดือนเรื่องการเงินเรื่องลาภผลรายได้ของมังกรจะดีมากเด่นมาก มีโอกาสที่จะได้ลาภผลเป็นอสังหานะ เพราะฉะนั้นใครที่จดจดจ้องจ้องเรื่องจะซื้อบ้านเนี่ยคุณมีโอกาสสมหวัง หรือได้โชคจากบ้านจากรถ เพราะฉะนั้นคุณที่ชอบเสี่ยงก็เลขบ้านเลขรถนะ อันนี้ตามสเต็ปเลย เรื่องธุรกิจการงานของคุณจะสร้างรายได้ให้คุณมากขึ้น มีข้อแม้นิดเดียวคือคุณต้องมีการพัฒนาปรับปรุงรูปแบบหรือมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่าง เพราะว่าถ้าคุณทำอะไรแบบเดิมๆซ้ำซากธุรกิจมันอาจจะนิ่งได้ รายได้มันอาจจะนิ่งได้ เพราะพฤติกรรมของผู้บริโภคเปลี่ยนตลอดเวลา แต่ว่าถ้าคุณมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างลงไป เช่นคุณอาจจะปรับแพคเกจจิ้งให้มันทันสมัย หรือไปเพิ่มมูลค่าให้กับตัวสินค้า ทำให้ตอบโจทย์ลูกค้าในวงกว้างขึ้น อันนี้เป็นเรื่องที่คุณต้องคิดต่อแล้วมันจะทำให้คุณมีรายได้เข้ามาได้มากขึ้นนะ เดือนนี้ต้องบอกว่ามังกรค่อนข้างจะมีโชคในเรื่องของทั้งการงานและเรื่องของการเงินด้วยนะ มีโอกาสดีๆเข้ามา มีรายได้ใหม่ๆ ดีเลย สำหรับคุณที่มีปัญหาทางด้านการเงิน คุณจะมีทางออกหรือว่าได้ผู้ใหญ่ช่วยเหลือ ยิ้มได้แล้วสิมังกรเดือนนี้นะ ในเรื่องของความรัก คุณที่มีครอบครัวอยู่แล้ว จะมีการเปลี่ยนแปลง มีการพัฒนาไปในทิศทางที่ดีขึ้น ถ้าคุณเคยมีปัญหามีความไม่เข้าใจกันมาจะปรับความเข้าใจกันได้ มีโอกาสที่จะได้บุตรหลานบริวารเพิ่ม เพราะฉะนั้นคุณที่อยากจะมีเจ้าตัวน้อยๆ ก็มีโอกาสที่จะสมหวัง ส่วนคนโสดมีโอกาสที่จะได้พบเจอคนที่ถูกใจนะ อาจจะเป็นเพื่อนกันมาก่อน หรือว่าเพื่อนแนะนำให้ หรือว่าคุณไปเดินทางท่องเที่ยวแล้วเจอกัน มีโอกาสที่จะได้โชคลาภจากเพศตรงข้าม ความรักของชาวมังกรอยู่ในขั้นที่พัฒนาไปได้นะ นี่คือภาพรวมของชาวมังกรในเดือนมิถุนายน ขอให้คุณมีความสุขมากๆในเดือนนี้ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการแชร์ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีจ้า